สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ทั้งที่รับชมเก่านะครับ แล้วก็คนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ คลิปก่อนหน้านั้นก็เฮ็ดชาวบ้านเฮานะครับ ซื้อวัวในบ้านนะครับ มีสองแบบนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นนายฮ้อยนะครับ นายฮ้อยซื้องัวในบ้านเนี่ยมีสองแบบพี่น้องนะครับ มีสองแบบนะครับ แบบแรกคือผมขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นะครับ หนึ่ง ซื้อขายให้ชาวบ้านนะครับ ซื้อขายให้ชาวบ้านนำกันเองนะครับนะ ซื้อไปไว้ในคอกนะครับ ในฟาร์มนะครับ พอมีทุนนะครับ ชาวบ้านเฮาก็ เขาก็รู้นะครับ เขาก็บางทีก็เป็นคนเคยซื้อขายนำกันนะครับ ชาวบ้านเฮาเคยมาเอานำ เว้าภาษาบ้านเฮาก็เคยมาเอานำ เคยมาซื้อนำนะครับ รู้จักกันนะครับ เขาก็เที่ยวไปเที่ยวมา ถ้าเขาอยากเลี้ยงงัวเขาก็เที่ยวนะครับ เที่ยวไปเบิ่งนะครับ ว่ามีงัวมีหยังเข้ามาบ่นะครับ แล้วก็มาเบิ่งมาเลือกเอานะครับ ชาวบ้านเฮาก็หาเลาะซื้อไว้เพื่อจะขายให้ชาวบ้านเฮา ซึ่งจะได้ราคาดีนะครับ ขายให้ชาวบ้านจะได้ราคาดีนะครับ นี่กรณีนี่คือซื้อไว้อยู่บ้านก่อนนะครับนะ บ่ทันเอาเข้าตลาดนะครับนะ ซื้อไว้อยู่บ้านก่อน บ่ทันเอาเข้าตลาดนะครับ ซึ่งได้ราคาดีนะครับ ขายให้ชาวบ้านนะครับนะ นี่ก็เป็นรอยนี่นะครับ ชาวบ้านมักนะครับนี่ งัวประมาณ 3 ปีนะครับนะ ผสม อาจจะบ่ติดนะครับ เคยมีลูกตัวหนึ่งนะครับนะ อาจจะบ่ติด หรือว่างัวมดลูกบ่ดีนะครับนะ ผมบ่ได้เบิ่งฟันนะครับ ถ้าผมเบิ่งฟันผมก็สิพอฮู้อยู่นะครับ แต่ผมเบิ่งร่องนมแล้วนะครับนะ เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับนะ เบิ่งร่องนมแล้วนะครับนะ นี่คืองัวรอยชาวบ้านเฮาซื้อนะครับ นี่รอยนี่สองตัวนี่นะครับ พอดีมีภาพประกอบขึ้นมาพอดีนะครับนะ นี่ครับ ก็ซื้อประมาณนี้นะครับ ชาวบ้านนะครับ นี่รอยเลี้ยงนะครับ ซื้อเลี้ยงนะครับ มาดูข้อที่สอง ข้อที่สองนี่ซื้อขายให้นายฮ้อยนำกันนะครับนะ นายฮ้อยที่รู้จักกันนะครับ เพิ่น กรณีนี่คือ เว้าง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาคือหมู่หางัวบ่ได้นะครับ หมู่ฮู้จักกันนี่หางัวบ่ได้ก็เลยแล่นหานะครับ นายฮ้อยที่ฮู้จักกันนะครับ บางคนเพิ่นก็ได้หลายตัว เพิ่นก็แบ่งให้นะครับนะ เพิ่นก็แบ่งให้ ซึ่งกรณีแบบนี้อาจจะได้กำไรบ่หลายปานใดนะครับนะ เพราะว่าต้องเหลือให้หมู่ไปทำกำไรแน่นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ สรุป ยกตัวอย่างให้ก็ได้ ยกตัวอย่างงัวราคาหมื่น เอา 15,000 นะครับนะ 15,000 เพิ่นซื้อมาได้ 10,000 เนาะ 11,000 ก็ได้นะครับนะ ซื้อมาได้ 11,000 สิ มันก็กำไร 4,000 จังซี้ เพิ่นก็สิขายจัก 13,000 นะครับ ซื้อ 11,000 ก็สิขายจัก 13,000 ให้เหลือให้หมู่ไปเล็มต่อ ไปทำกำไรต่อจักอีกจัก 2,000 สมมุติมันก็บ่ฮอดดอกพี่น้อง ประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,100 จังซี้นะครับนะ ก็สิ ขาย 13,000 ให้หมู่ไปต่อ หมู่ไปต่อมาขายตลาดก็จะประมาณ 14,000 14,500 นะครับนะ ประมาณนี้แหละ นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ นะ ขายให้นายฮ้อยนำกันนะครับ เพื่อไปต่อไปทำกำไรนะครับ นั่นคือกรณีที่สองนะครับนะ หรือนะครับ เอาเข้าตลาดเองนะครับนะ เอาเข้าตลาดเองก็ไปขายให้นายห้างนะครับ ไปขายให้นายห้างทางเวียดนามนะครับ ลาวนะครับ กัมพูชาพวกนี้นะครับนะ ก็จะได้ราคาดี คือราคาปลายทางของตลาดแล้วนะครับนะ ราคาปลายทางของตลาดแล้วก็คือขายให้สามประเทศนี่นะครับนะ นี่คนลาวนี่ครับ เพิ่นข้ามทางเขมราฐนะครับ นี่ข้ามแพนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยครับนะ เพิ่นให้ราคาดีนะครับ เพิ่นเคยมาให้ราคางัวผมอยู่นะครับ นะครับ ให้ราคาดีนะครับ ดีอันดับต้นเลยนะครับ อันดับต้นเลยนะครับนะ เพราะมันยังสูสีกันอยู่พี่น้อง บ่สูสีนะครับ ล่าสุดนี่ผมว่าลาวให้ราคาดีกว่ากัมพูชาเลยพี่น้อง เป็นหยังจึงว่าซั่น คือลาวมาให้ราคาก่อนผมถ่ายนะครับ 25,000 พอดีกัมพูชามาทีหลังนะครับ เห็นผมเว้าว่าลาวให้แล้ว 25,000 กัมพูชาก็เลยเทิร์นให้เป็น 26,000 นะครับนะ ถ้ากัมพูชาบ่ได้ยินคำว่าผมว่าลาวให้แล้ว 25,000 นี่ ผมคิดว่ากัมพูชาอาจจะให้บ่ถึงนะ อาจจะให้ 24,000 ประมาณนั้นนะครับนะ แต่ลาวนี่ให้ราคาดีนะครับนะ ขายให้ลาว ขายให้กัมพูชานะครับ ก่อนนะครับนะ ถ้าลาวกัมพูชาบ่ซื้อ หรือว่าบ่แม่นงัวที่เขาต้องการ เฮาจั่งขายให้เวียดนามนะครับนะพี่น้อง คลิปผมก็เฮ็ดไปหลายแล้ว พี่น้องก็ลองเข้าเบิ่งก็ได้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับนะ ในเวียดนามยังซื้อต่ำกว่าสองประเทศนี้อยู่พี่น้องนะครับ เวียดนามยังซื้อต่ำกว่าสองประเทศนี้อยู่นะ กับพี่น้องขายให้นายฮ้อยนำกันนะ ว่ายังไง พี่น้องแบ่งเขานะครับ พี่น้องแบ่งเขา เอายกตัวอย่างก็ได้ เพื่อสิได้เข้าใจง่ายก็คือ ว่าพี่น้องสิขายได้ราคาสูงสุด ขายให้กัมพูชา หรือว่าให้ลาวเนี่ย 15,000 สิ ถ้าพี่น้องขายให้นายฮ้อยนะครับ พี่น้องก็สิขายอยู่ประมาณ 13,000 นี่นะครับนะ 13,000 นะครับ เพื่อสิแบ่งให้นายฮ้อยเพิ่นไปขายให้ แม่นายฮ้อยเพิ่นก็ซื้อไป เพิ่นก็เอาไปขายให้เวียดนาม ให้ลาว ให้กัมพูชาคือกันนะครับนะ เนี่ย พี่น้องก็ซ้ำว่าเงินส่วนต่างที่พี่น้องแบ่งให้นายฮ้อยนั่นก็คือของพี่น้องล่ะ พี่น้องแบ่งให้เขานะครับ แบ่งให้เขา ถ้าบ่แบ่งพี่น้องก็ขายให้เนี่ยล่ะ สามประเทศนะ พี่น้องสิได้เต็มเลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับนะ คำของนายฮ้อยที่นายฮ้อยจับเชือก เขาเอิ้นนายฮ้อยจับเชือก นายฮ้อย บางหม่องก็เรียกนายฮ้อยเหยียบเชือกนะครับนะ เพิ่นก็ซื้ออยู่ในตลาดล่ะ ซื้อนำนายฮ้อยนำกันนะครับนะ แล้วก็ไปขายให้นั่นแหละ เวียดนาม ลาว กัมพูชานั่นก็ล่ะ พี่น้องก็ฮู้อยู่ดอกนะครับ เพราะฮู้อยู่ดอกนะครับ เพราะพี่น้องอยู่ในตลาดฮู้อยู่แล้วนะครับนะ เพิ่นซื้อ พี่น้องบ่อยากให้ บ่อยากแบ่ง บ่อยากเอาเงินของพี่น้องให้ เว้าง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาคือเอาเงินของ ทั้งๆ ที่สิเป็นเงินเฮานะครับ บ่อยากเอาให้คนอื่น บ่อยากแบ่งเขานะครับ พี่น้องก็ขายให้ชาวต่างชาติล่ะครับนะ สรุปง่ายๆ เลยนะครับ พี่น้องบ่ต้องขายให้นายฮ้อยไทยแค่นั้นเองนะครับนะ นี่คือ ถ้าอยากขายให้ได้ราคาดีนะครับ หรือถ้าอยากแบ่งหรือเคยค้าขายกันนะครับ เพราะว่าซื้อขายกันมานะ บางทีก็เวียดนาม ลาวบ่เข้า กัมพูชาบ่เข้าจั่งซี้นะครับ เพื่อเพิ่นสิได้มาซื้อไปขายตลาดอื่นให้นำนะครับนะ เพื่อเพิ่นสิได้ซ่อยเอาออกนำจั่งซี้ก็มีนะครับนะ มันก็บ่ตายตัวดอกนะครับนะ เฮาสิเจาะจงขายให้สามประเทศเลยก็บ่ได้นะครับนะ บางทีเฮาก็ต้องให้นายฮ้อยไทยที่เพิ่นแล่นตลาดอื่นนำ ซ่อยนำนะครับ เพราะว่าบางทีบางคนนะครับ เข้าแต่ส้มป่อยจั่งซี้ บ่ได้เข้ากันทรลักษ์จั่งซี้ ก็ต้องให้นายฮ้อยเอาไปต่อ เอาไปกันทรลักษ์ เอาไปวารินจั่งซี้นะครับ บางคนเข้าแต่แยกการช่างจั่งซี้ บ่เข้าวารินจั่งซี้ก็ขายให้นายฮ้อยนะครับ เพราะว่าบ่มีคนซื้อจั่งซี้ก็ให้นายฮ้อยเอาไปวารินจั่งซี้นะครับ เพื่อสิเป็น ให้เอาออกซ่อย ให้ขายซ่อย ว่าง่ายๆ เถาะไปนะครับนะ ให้ขายซ่อย เอาออกซ่อย ประมาณนี้นะครับนะ นี่คือนายฮ้อยซื้อมีสองแบบนะครับ ผมก็ทำคลิป รู้สึกล้าๆ แล้วพี่น้อง นี่อัดคลิปสามคลิปซ้อนแล้วนะครับนี่ คลิปหนึ่งประมาณ 8 นาทีนะครับ ผมก็ใช้เวลา 24 ชั่วโมงครับ การทำคลิปแบบผมแบบเล่าเรื่องนะครับ แบบเล่านิทาน พวกให้ความรู้จั่งซี้เนาะ โอ้ ผมเมื่อยอยู่เด้พี่น้องเว้านะ พวกนักพูดนักหยังนี่นะครับ <laughs> ผมนึกว่ามันบ่เมื่อย ก็บ่แม่นเด้พี่น้องนี่ อย่างพวกอาชีพครูที่สอนอยู่ชั่วโมงหนึ่งนี่ โอ้ย เมื่อยคือกันนะครับนะ วิทยากรหมู่นี้นะครับนะ ทอล์กโชว์หมู่นี้นะครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ